ครับ
รายจ่ายอะไรของเขาเนี้ย เราก็ต้องแบก
6 ปีแล้วครับ
เพราะฉันรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลบ้านเราเนี่ยต้อง2 ปีเขาไม่ยอมบอกว่าเราทำอะไรเอาไฟอะไรนะไฟฟ้าช็อต
จี้
จ้าจ้าจ้านะ
อร่อยปะ
อะไร
เต้นดุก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 หลานก็ร้องฉันก็ร้องฉันก็ไม่รู้ว่า
มันเจ็บ ไอพี่นนท์มันก็เป็นกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยแม่จ๋าช่วยหนูด้วยฉันก็อยากให้หลานหายก็บอกอดทนนะลูกอดทนนะลูกอะไรเงี้ย
เอ้ย
ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง2 ปีอ่ะเขาถึงจะบอกว่าโรคเนี้ยไม่มียารักษานะแล้วก็ไม่หายนะจ้ะ
หมอบอกอะครับ
เขาถึงได้บอกแล้วฉันก็เอาไปสลีรา แบกขึ้นแบกลงไม่ไหวแต่แล้ว
อ๋อหมอที่ศิริราชบอกครับ
ที่โรงพยาบาลที่นครปฐมแล้วเขาไว้2 ปีอ่ะ
ครับ
แล้วเขาถึงบอกว่าฉันก็ขอว่า ไปรักษาสาขาไหนได้มั่งเขาก็บอกไปสลีราชได้ไหมค่ารถตอนนี้ไปนั่งแล้วไปถึงโน่นตัวฉันก็จ้างรถตุ๊กๆเข้าไปถึงที่นะ ก็นั่งรถไฟไปแบบไม่เสียตังค์พอไปถึงโน่นเขาก็ตัวโน่นตัวนี่ให้ยกอย่างนั้นยกอย่างนี้ก็รอเวลาจนคนไม่ไหวแล้วฉันก็ไม่ไหวแล้วเขาถึงได้บอกว่า ไม่หาย อย่างเงี้ย ฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนไง ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแล้ว ก็เลย ก็ขอเขา กลับมาตายบ้านเราเถอะ เราไปไม่ได้ไม่ไหวแล้ว ก็เลยบอก เอามาฉันก็มาอยู่กันอย่างเงี้ยต้องเตะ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 กัน อันนั้นแกะแล้วเขากินกับเกี๊ยวไงฉันเลยไอ้หัวเปลือกเลยวางไว้นั่นฉันยังไม่ได้เอาออก
อืม ยังดีกินได้เยอะ
รู้สึกเขากินได้อะ พออยู่กับฉันก็ข้าวอย่างที่พี่มาเห็นนั่นแหละมีไข่บ้างมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ปกติชอบกินอะไรน้องออย
ก็
ให้กินเงี้ยบางทีหมูอะไรเงี้ยแต่ไอ้เกี๊ยวอะนานๆพอเขาถึงจะซื้อ
จำไม่ได้สารพัด
แล้วพวกขนมชอบกินปะ
มาเพราะว่าฉันไปตลาดไม่ได้
เลอะไรพวกเนี้ย
ก็
เนี่ยช่วงเนี้ยได้กินเพิ่ม <laughs> วันนี้กินไปเยอะแยะ
เนี่ยได้กินนี่แหละ ฉันจะบอกบั้นปลายชีวิตหนูได้แบบได้เจอพี่ของว่าบั้นปลายเอาหนูกินพอเงี้ย
ครับ กลางวันเอาอะไรมา
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยเหรอ่ะ
หรือฉันกับไข่เจียวไข่ทอดอะไรไปเงี้ยหมูอะไรอย่างเงี้ย ไก่อะไร